สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครู เรามาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะครูจะขึ้นเรื่องบทที่3ปริซึมและทรงกระบอก แต่เราจะเรียนเรื่องปริซึมก่อน ดูนะคะนักเรียนเห็นอะไรข้างหน้านี่ไหม มันคือปริซึมทรงต่างๆ แต่ก่อนอื่นที่เราจะรู้ว่ามันเป็นปริซึมทรงอะไรบ้าง เราต้องมารู้ความหมายของมันก่อน เรามารู้ความหมายของปริซึมกันก่อนนะคะนักเรียนดูเลยตามที่ครูเขียนให้บนกระดาษ ปริซึมมันคืออะไร มันคือรูปเรขาคณิตสามมิติสามมิติหมายความว่ามันมีทั้งความกว้าง ความยาว ความสูง ความสูงหรือความนูนขึ้นมาได้ มันสามารถทำให้เรามองเห็นเป็นภาพ 3D ได้ คือสามมิตินั่นเอง ที่มีฐานทั้งสองข้างเป็นรูปหลายเหลี่ยม ฐานไม่จำเป็นต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างเดียวไม่ใช่ ค่ะ แต่ว่าฐานเนี่ยมันจะต้องเท่ากันทุกประการ ถ้าด้านหน้าเป็นอย่างไร ด้านหลังก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ และด้านข้างทุกด้านจะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่านั้น ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่านั้นทุกด้านต้องเท่ากันเท่านั้นเลย อันนี้คือความหมายของปริซึม เดี๋ยวนักเรียนจดความหมายของปริซึมลงไปนะคะสำหรับเวลาเอานึกไม่ออกแล้วกลับมาอ่านย้อนอีกจะได้รู้ความหมายของมันเนาะ เรามารู้จักปริซึมแรกกันเนาะปริซึมอันแรกเลยปริซึมรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านักเรียนสังเกตหน้าตัดของมันนะคะ ฐานทั้งสองข้างจะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกด้านจะเท่ากันหมดเลย แต่ด้านข้างยังคงเป็นรูปอะไร สี่เหลี่ยมด้านขนานตามที่นิยามเขาบอกไว้ความหมายของปริซึมด้านหน้าตัดฐานทั้งสองข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า และด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะรูปที่สองนะเป็นรูปปริซึมฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสสังเกตอะไรไหมด้านข้างที่เป็นฐานหน้าตัดที่เป็นฐานนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรลูก สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้านจะทำไมกันหมดเลย เท่ากันหมดเลย และด้านข้างนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานทั้งสี่ด้านนักเรียนสังเกตไหมมีกี่ด้าน สี่ด้านคุณสมบัติของมันบอกว่า เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานทั้งสองข้างเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ อันนี้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปต่อไปนะคะ มีสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็ต้องมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะหน้าตัด ผืนผ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขอโทษทีรูปผิดแล้วด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานทั้งหมดกี่ด้านสี่ด้านต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานทั ทั้งหมดสี่ด้านเราถึงจะเรียกมันว่าปริซึมอันนี้อีกทีนึงปริซึม ฐานสี่เหลี่ยม ผืนผ้า โอเค ค่ะ ต่อไปนะเป็นปริซึมฐาน ห้าเหลี่ยมนักเรียนดูด้านข้าง ฐานมันมีทั้งหมดกี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยมแต่ ไม่ว่าฐานสองข้างจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมหรือไม่แต่ด้านข้างก็ยังเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานอยู่ดีดูนะคะทุกด้านจะเป็นด้านรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากันหมดเลยแม้หน้าตัดจะเป็นห้าเหลี่ยมก็ตาม สุดท้ายที่ครูเอามาวันนี้เป็นปริซึม ฐานหกเหลี่ยมนักเรียนดูฐานหน้าตัดเป็นกี่เหลี่ยม นับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกถึงด้านข้างหน้าตัดจะเป็นหกเหลี่ยมแต่ด้านข้างก็ยังเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานอยู่ดีทุกด้านเลย ต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนเอา ปริซึมที่ครูมาให้เนี่ยเข้าไปพิจารณาดูจะได้เห็นเนาะว่าใกล้ๆว่ามันเป็นยังไง ค่ะขณะนี้นะคะคุณครูกำลังนำสื่อให้นักเรียนนะคะมาพิจารณาใกล้ๆว่า สื่อที่ครูเอามาสอนนะคะเป็นปริซึมทรงอะไรบ้างให้นักเรียนได้สัมผัสได้นับได้ดูความหมายของปริซึมนะคะ สลับกันไปดูนะคะว่ามันมีกี่ทรงมีกี่รูปร่างด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจริงหรือไม่นะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะครูมีคะแนนมาแจกนะครูจะหยิบปริซึม ที่ครูเตรียมมา และให้เรียนตอบคำถามให้ได้ว่าปริซึมที่ครูหยิบมาเนี่ย มันเป็นปริซึม ทรงใดฐานใด ใครตอบได้จะบวกคะแนนให้นะคะโอเคนะพร้อมไหม พร้อมค่ะ รูปแรกเลย เอาไหนดีอันนี้ละกันมีใครทราบไหมคะว่าอันนี้เป็นปริซึม ฐานอะไรรูปอะไรหนึ่งสองสามเริ่ม นี่ตอบ
เป็น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะว่าฐานเป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
แต่ด้านข้างเป็นรูป
สี่เหลี่ยมด้านขนาน
ด้านขนานเอาปรบมือให้หน่อย รูปต่อไปอันนี้ละกัน ดูนะคะดูดีๆนะ ดูดีๆนะหนึ่งสองสามรูป เก้าว่าลูก
ปริซึมหกเหลี่ยมครับ
ปริซึมหกเหลี่ยมฐานเป็นรูป
หกเหลี่ยมครับ
แต่ด้านข้างเป็นรูป
สี่เหลี่ยมด้านขนาน
ด้านขนานถูกต้องค่ะเป็นหนึ่งคะแนน ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะครูจะให้ทำแบบฝึกหัดแล้วเราเรียนรู้กันมา มากพอแล้วเนาะว่าปริซึมเนี่ยลักษณะรูปร่างเป็นยังไง ด้านหน้าตัดสองด้านจะเหมือนกันใช่ไหมคะด้านข้าง จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้าน ขนานดูแบบฝึกหัดหน้า108นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนตอบคำถามว่ารูปภาพที่เขากำหนดมาให้เนี่ยรูปใดบ้างที่เป็นปริซึมแต่นักเรียนจะตอบได้ไงว่ารูปใดบ้างเป็นปริซึมต้องดูนิยามของมันก่อนเขาบอกว่า เป็นรูปเรขาคณิตกี่มิติ
สามมิติ
สามมิติที่มีฐานทั้งสองด้านเป็นรูป
สาม
สามเหลี่ยมแล้วก็รูปสามเหลี่ยมสองด้านเนี่ยมันจะต้องเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากันถ้าฐานด้านซ้ายเป็นยังไงด้านขวาก็ต้องเป็นอย่างนั้นด้วย และฐานทั้งสองต้องอยู่บนระดับเดียวกันไม่ได้เอียงซ้ายหรือเอียงขวา และสุดท้ายด้านข้างแต่ละข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ด้านขนาน
ด้านขนานถ้าคุณสมบัติครบตามนี้แล้ว แสดงว่าเป็นปริซึมหรือไม่เป็น
เป็น
เป็นปริซึมนะคะลองดูกิจกรรมในแบบฝึกหัดนะ ค่ะกิจกรรมในขณะต่อไปนะคะ คุณครูก็มอบหมายงานให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ แล้วเราจะมาสรุปกิจกรรมร่วมกันว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องปริซึมนะคะ ค่ะหลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วเนาะนักเรียนน่าจะพอทราบแล้วค่ะว่า รูปปริซึมเนี่ยมันเป็นยังไง ความหมายของมันคืออะไรตอบมาค่ะครูรูปปริซึมคือรูปเรขาคณิตกี่มิติ
สาม
สามมิติที่มีหน้าตัดฐานทั้งสองข้างทำไม เท่ากันทุก ประการเท่ากันทุกประการโดยเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้ใช่ไหมคะแต่ด้านข้างจะต้องเป็นรูปอะไร
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมด้านขนานเท่านั้น จึงจะ ตัดสินใจได้ว่ารูปปริซึมนั้นเป็นปริซึมหรือไม่เป็น โอเคเนาะเรา วันนี้เราครูขอจบกิจกรรมแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู